แบบรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 1 ตุลาคม 2567 ถึง 30 กันยายน 2568 ชื่อ นางสาวพิราวรรณ หมู่ดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นายวินัยเหมือนแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสุรินทร์ภักดี ประธานกรรมการ นางจุลาลัยเวชสถน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแสงสัตว์ประชาวิทยาคาร กรรมการ นางพิรมรัตน์อาจยิ่ง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสุรวิทยาคาร กรรมการ ข้อมูลผู้รับการประเมิน ชื่อนางสาวพิราวรรณ นามสกุลหมู่ดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ปฏิบัติการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 สถานศึกษา โรงเรียนสุรินทร์ภักดี สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ รับเงินเดือนในอันดับคศ2อัตราเงินเดือน 29,250 บาท ปฏิบัติการสอน นักเรียนชั้นม.1 ถึงชั้นม.6 ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ขอรับการประเมิน 1. ภาระงาน ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ภาคเรียนที่2/2567 จำนวน 22 ชั่วโมง ภาคเรียนที่ 1/2568 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำแผนการสอน หน่วยการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ทักษะ หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการประยุกต์ให้เหมาะสมกับผู้เรียน 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดทั้งปลายทางและระหว่างทาง โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบการจัดกิจกรรม เทคนิค และวิธีการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวทาง Active Learning ใช้เทคนิคกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ STAD ได้รับการพัฒนาในด้านคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร กลุ่ม ส่งผลให้ผู้เรียนมากกว่าร้อยละ 80 ทำงานได้ตามทักษะ 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ทางด้านสื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ วัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ และได้พัฒนาศักยภาพตามความแตกต่างของแต่ละบุคคล ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมากกว่าร้อยละ 80 ทำงานได้ตามทักษะ 1.4 การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับความรู้จากการใช้สื่อที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญ 5 ด้าน ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning มีการนำวิดีโอเข้ามาช่วยสอน และให้นักเรียนได้ศึกษา 1.5 การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการประเมินผลการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินครบทุกด้าน KPA 1.6 การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ การศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ของรายวิชาที่รับผิดชอบ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการวิเคราะห์จัดกลุ่มผู้เรียน วางแผนพัฒนานักเรียนตามศักยภาพ และความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อนช่วยเพื่อน 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนมีแหล่งเรียนรู้เพื่อใช้พัฒนากระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยีโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีกิจกรรมพบครูที่ปรึกษา โฮมรูม และกิจกรรมจริยธรรมทุกสัปดาห์ เพื่ออบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ต้อนรับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา การจัดทำข้อมูลสารสนเทศม.1 ในรูปแบบการเยี่ยมบ้าน ผลการเรียนแต่ละปีการศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำรายงานข้อมูลสารสนเทศ ผู้เรียนรายบุคคล และข้อมูลรายวิชาที่สอนผ่านระบบออนไลน์ หรือใช้โปรแกรมแบบปพ5ออนไลน์ SGS ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการออกเยี่ยมบ้าน คัดกรองนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนชั้นม.1 เยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% นักเรียนทั้งหมด 16 คน ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นของสถานศึกษา กลุ่มบริหารวิชาการ สังกัดกลุ่มสาระการงานอาชีพ สอนวิชาการงานอาชีพ กลุ่มบริหารบุคคล หัวหน้ากลุ่มบริหารบุคคล กรรมการสถานศึกษา กลุ่มบริหารทั่วไป งานโภชนาการ ดูแลร้านค้าสวัสดิการภายในโรงอาหาร งานนักเรียนพักนอน ดูแลนักเรียนพักนอนและจัดซื้ออาหาร งานอาคารสถานที่ จัดสถานที่กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน จัดเบรก 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง1ครั้งภาคเรียน มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง และภาคีเครือข่ายผ่านไลน์ มีประชุมกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนสุรินทร์ภักดี ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ปกครอง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้าร่วมรับมอบนโยบายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์ การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับเพื่อนครู เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียน เป็นการบูรณาการระหว่างวิชาการงานอาชีพ กับวิชาภาษาอังกฤษ การทำยำ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นักเรียนระดับชั้นม.1 เรื่องการทำยำ 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เข้าร่วมการอบรม การประชุมรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์ และแบบเข้าร่วมอบรมที่สามารถนำความรู้มาพัฒนาการศึกษา ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน การทำกิจกรรม PLC บูรณาการ
ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ปัญหาผู้เรียนที่ขาดทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ STAD ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รายวิชาการงานอาชีพ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สาเหตุปัญหา นักเรียนขาดทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม และนักเรียนขาดทักษะการประดิษฐ์ตามขั้นตอน วิธีการดำเนินงาน ศึกษาและวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วิชาการงานอาชีพ สร้างเครื่องมือ เช่นใบความรู้ และนำเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหาในประเด็นท้าทายไปทำการ PLC ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ความสอดคล้องของเนื้อหาและองค์ประกอบของรายวิชา และนำมาปรับปรุงแก้ไข นำเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหาในประเด็นท้าทาย ไปทำการ PLC อีกครั้ง ครูผู้สอนนำเครื่องมือที่ปรับปรุงแล้วไปใช้จริงในการจัดการเรียนการสอน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 31 คน ได้รับการพัฒนาทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม โดยใช้เทคนิคกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ STAD มีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด คือร้อยละ 80 มีความพึงพอใจในการเรียนวิชาการงานอาชีพ ในระดับมากขึ้นไป ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่เรียนในรายวิชาการงานอาชีพ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ STAD ซึ่งเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ หรือ Cooperative Learning จะเห็นได้ว่าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนเรียนเป็นกลุ่ม เปิดโอกาสให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียน มีปฏิสัมพันธ์กันในกลุ่ม ช่วยเหลือกันในระหว่างการเรียน ซักถามปัญหากันอย่างอิสระ นักเรียนที่มีความสามารถ สามารถอธิบายให้เพื่อนเข้าใจ ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในรายวิชามากขึ้น สามารถแบ่งกลุ่มทำงานได้ตรงตามจุดประสงค์ มีความเท่าเทียมในการทำงานร่วมกัน มีทักษะในการปฏิบัติงานตามขั้นตอนอย่างถูกต้องและสวยงาม สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ มีจิตสำนึกเป็นคนไทย และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาการงานอาชีพ ผลงานที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ขอบคุณค่ะ